รู้เปล่าว่าเราเป็นคนชอบฟังเพลงฮิปฮอปแบบ beat หนักๆอะพอดูแบบน้ำตาฉันจะหมดตัวเธอเอ้ยฉันร้องไห้แบบเหมือนคนบ้า โอ้ยคำถามนี้ Hello สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel Peanut Butter นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในทุกเรื่องราวกันแบบสบายๆเลย เพราะว่าเราไปรวบรวมคำถาม Q&A ที่หลายๆคนนะคะ อยากรู้เกี่ยวกับนัทมาตอบคำถามทุกคนในคลิปนี้นะคะ วันนี้ก็เลยจะเป็นคลิปที่แบบสบายมากๆนะคะ ทุกคนเปิดดูเปิดฟังกันได้แบบสบายๆเลย ก็เพราะว่าจริงๆอ่ะนัทเคยทำ Q&A ไปเมื่อแบบนานแสนนานมาแล้วนะคะ แล้วก็มีหลายคำตอบที่ยังไม่เคยตอบที่ไหนด้วย ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะ แล้วมันก็จะมีแบบพวกเรื่องมหาลัยต่างๆด้วยนะคะ ที่หลายคนแบบอยากให้มาแชร์มากๆเลยในช่วงนี้ เพราะว่าใกล้จะเปิดมหาลัยกันแล้วใช่ไหมจ๊ะ จริงๆผู้ติดตามในช่องเราอะจากที่เป็นนักเรียนอยู่ตอนนี้หลายๆคนน่าจะเริ่มเข้าไปเป็นนิสิตนักศึกษากันแล้วนะคะคำถามในนี้ทุกคนมันเป็นคำถามที่นัดไปตั้ง Q&A มาใน Instagram นะคะ แล้วก็มีคนถามมาเยอะมากเยอะจริงๆ นี่ก็เลยแบบว่าคัดที่คนถามเยอะๆมาแบบถามซ้ำๆกันเนาะ เดี๋ยวเราจะมาแชร์กัน ด้วยคำถามแรกเลยอันนี้คือ พี่นัทสูงเท่าไหร่ ถามได้ไหมคะ ได้ค่ะตัวเอง คือจริงๆอะสูงเท่าไหร่อาจจะเพราะว่าเวลาถ่ายรูปแล้วมันดูสูงหรือเปล่า เพราะว่าพี่เสยมุมกล้องเต็มที่นะคะ ตอนนี้พี่สูงก็คือหนึ่งร้อยหกสิบสี่เนาะ มันก็คงไม่สูงไปมากกว่านี้แล้วล่ะ แล้วก็วางน้ำหนักให้ด้วยก็คือตอนนี้น้ำหนัก ห้าสิบ นะคะ อยู่ที่ ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด ประมาณนี้ แล้วก็ไม่เคยลงไปมากกว่านี้แล้วนะจ๊ะ แล้วก็ช่วงนี้พี่นัทอินกับอะไรมากที่สุด ช่วงนี้เหรอ แน่นอนว่าจะต้องเป็นอินกับการแต่งห้องนะคะทุกคน เพราะว่าเรากำลังจะ renovate ห้องใหม่ ซึ่งตอนนี้นะคะดิฉันได้ไปออกแบบห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนที่ทุกคนกำลังดูคลิปอยู่เนี่ย มันอยู่ในกระบวนการของการช้อปปิ้ง อืม ซึ่งเป็น part ที่สนุกที่สุด แล้วก็เป็น part ที่แบบ น้ำตาไหลมากที่สุด เพราะว่าเสียเงินเยอะมาก <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นฝากติดตามห้องใหม่ด้วย เพราะตอนนี้กำลังอินมากว่าแบบจะเอาตรงนี้วางไว้ตรงไหนตกแต่งอะไรต่างๆนะคะ จะกลายเป็นห้องใหม่ฉากใหม่ที่ทุกคนก็จะได้เห็นในเร็ววันนี้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะฮะ พี่นับมีวิธีเก็บเงินยังไงคะ เรื่องนี้นอกจากที่ช่องของเราจะเป็นช่องที่ป้ายยากันเก่งมากแล้วนะคะ เป็นครอบครัวนักป้ายนะคะ จริงๆอะคิดไว้ตั้งนานแล้วว่าถ้าเกิดเราป้ายเก่งแล้ว เราควรที่จะเก็บตังค์กันให้เก่งด้วยนะคะ ไม่งั้นจะแบบคือล้มละลายกันทั้งคู่ทั้งฉันแล้วก็ทุกท่านนะคะ ที่กำลังดูอยู่เพราะว่าช็อปกันเก่งเหลือเกิน จริงๆอะวิธีเก็บเงินตอนนี้ที่นัทใช้และได้ผลมากเลยนะคะ ทุกคนก็คือ โอนตังค์ให้แม่ นัทบอกตลอดว่าถ้าเกิดนัทได้เงินก้อนอะไรมาจากการทำงานอะไรก็ตามอ่ะ คือจะโอนให้แม่เลยทันที เพราะว่าการที่เงินไปอยู่ในมือแม่แล้วเนี่ย เราจะออกมาใช้ได้ยากมากทุกคน ยากจริงๆ คือแบบเวลาจะเอาออกมาใช้ทีต้องเขียนเป็นรายการเหตุผลเลยนะว่า เออ ข้อที่หนึ่งต้องการเอาเงินออกจำนวนเท่านี้ เพราะเหตุผลอะไร มีประโยชน์อย่างไร ถ้าเกิดคุณแม่อ่านแล้วไม่อนุมัติก็คือตังค์ไม่ออกนะจ๊ะ <laughs> ซึ่งจริงๆมันก็เป็นวิธีที่ save ตังค์ได้ดีนะคะ หรือว่าเอาจริงๆอีกอย่างหนึ่งก็คือนัทอะมีบัญชีของตัวเองอะทุกคน หกบัญชี นี่พูดจริง หก บัญชีนะคะ เพราะว่าเหมือนกับเวลาเราทำงานอะไรอย่างงี้เนาะนัทต้องแบ่งเงินหลายส่วนมาก ไม่ว่าจะเป็นเงินส่วนตัวไว้ใช้ก็คือไว้กินข้าว ไว้ขับรถไว้เติมน้ำมันอะไรเงี้ยก็จะเป็นของส่วนตัว อีกบัญชีหนึ่งก็จะเป็นบัญชีที่เอาไว้จ่ายค่าทำงานนะคะแบบว่าไม่ว่าจะเป็นค่าซื้อลิขสิทธิ์เพลง ค่าช้อปปิ้งเอามาทำงาน ค่าซื้ออุปกรณ์ทำงาน อะไรอย่างเงี้ยมันมันก็จะเป็นในส่วนงาน อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นบัญชีเงินออมที่เราแบบออมเงินสะสมไว้สะสมไว้ แล้วก็เอาไว้โอนให้แม่ทีเดียวอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะมีหลายบัญชี ซึ่งแต่ละบัญชีมันก็จะมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันไปเนาะแต่ว่ามันก็จะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนได้ดี ก็เลยทำให้มีหลายบัญชีนะคะ เดี๋ยวนัดว่าเรามาแชร์กันเรื่องออมเงินดีกว่า น่าจะสนุกเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ไปใช้ได้ด้วย น้องหมามีทั้งหมดกี่ตัวชื่ออะไรบ้าง ก็คือ <laughs> ทุกคนจะเห็นตลอดว่าคลิป one week นี่จะมีเด็กๆมาอยู่วนเวียนรอบกายตลอดเวลานะคะ ก็คือตอนนี้นะคะที่บ้านนัทมีหมาทั้งหมด สี่ ตัว ตัวแรกแก่สุดเลยเรียงตามลำดับอายุนะ กัมบี้นะคะ เป็นชิสุเนาะ แก่สุดเลยเพศผู้ ต่อไปคือทีเล็กซ์ ทีเล็กก็เป็นชิสุเหมือนกัน แล้วก็เป็นข้าวจี ข้าวจีเป็นพันธุ์ปักกิ่งค่ะตัวนี้ แล้วก็น้องเล็กสุดชื่อโอลีฟนั่นเอง ซึ่ง สาม ตัวแรกเป็นผู้ชายหมดเลยยกเว้นโอลีฟนะคะที่เป็นผู้หญิง ซึ่งตอนนี้ก็คือโอลีฟอะกลายเป็นลูกสาวที่แท้จริงของแม่ฉัน ตอนนี้ฉันกับแพรวา ก็คือกลายเป็นแค่ลูกเก็บนะคะ เพราะว่าแม่รักโอลีฟมาก เป็นประมาณนั้นนี่ก็เลยแบบชอบแกล้งโอลีฟเพราะว่าหมั่นไส้นางนะคะ ที่แย่งความรักไปจากแม่ ดูแลมือกับเล็บยังไงคะมือสวยมากๆเลย โอ้ยนี่เป็นคำถามที่แบบได้รับเยอะมากว่าดูแลมือกับเล็บยังไง จริงๆอ่ะทุกคนนัดก็แบบไม่ค่อยได้ทำอะไรกับมือมากนะคะ คือเราไม่ได้มีแบบว่า hand cream หรืออะไรเงี้ยนัดไม่ได้ใช้ hand cream เลย ไม่ได้ใช้อะไรเลย แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่านัดเป็นคนเล็บเล็กนะคะ ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นแบบการดูแลมือไหมแต่ว่าเวลาที่นัดมาร์กหน้าเสร็จอะทุกคนมันจะมีพวกเซรั่มที่มันเปิดมือเราอะนะก็จะเอามาแบบว่าถูมืออย่างนี้นะคะ ตลอดเลยไม่ว่าจะมาร์กของยี่ห้ออะไรก็ตามเราก็จะมาถูมือ ไม่รู้ว่าอันนี้เกี่ยวกันหรือเปล่านะแต่ก็ทำตลอด พี่นะชอบกินขนมหวานอะไรมากที่สุดครับ หลายๆคนคิดว่าฉันกินแต่ของคลีนเพราะว่าต้องออกกำลังกายใช่ไหมแต่อยากจะบอกว่าเราติดขนมมากนะคะ โดยเฉพาะอะไรที่มันแบบนิ่มๆเละๆอ่ะชอบมากเลยทุกคน แต่ถ้าเกิดให้ชอบมากที่สุดอ่ะน่าจะเป็นบลูเบอรี่ชีสพายชอบมาก เวลาวันเกิดอ่ะจะมีคุณน้าทำบลูเบอรี่ชีสพายให้เป็นถาดใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มนะคะ แล้วก็คือฉันกินหมดคนเดียว อืมเพราะชอบมากบลูเบอรี่ชีสพายคือชอบมากยิ่งของน้ายิ่งชอบ คือแบบได้กินทุกปีตอนวันเกิด ประทับใจมากชอบมากนะคะ จุดเริ่มต้นในการทำ YouTube จริงๆอ่ะคือนะเราเป็นคนที่ชอบดูคลิป YouTube อยู่แล้วนะคะ เมื่อสองปีก่อนที่เราเริ่มทำช่องนี่แหละ แล้วเราอ่ะเป็นคนชอบไปจับแบบเฮ้ยคนนี้จัดฉากสวยจังเฮ้ยคนนี้ตัดต่อน่ารักมากเลย เราก็เลยเกิดความรู้สึกว่าเราอยากที่จะทำได้อย่างนี้บ้าง เราอยากจัดฉากเองบ้างอย่างเงี้ยอยากจัดแสงเองบ้างอยากลองตัดต่อเองบ้าง ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความอยากทำแล้วก็เก็บตังค์ซื้อกล้อง แล้วก็ได้ทำคลิปแรกใน YouTube เลยค่ะ ก็คือไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็มีความสุขที่ได้จัดฉาก ได้จัดไฟแล้วก็เอามาตัดเองเนาะ มันก็เป็นการเริ่มต้นคลิปแรกของเราที่ happy มาก แล้วก็ได้ทำมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ใช้กล้องอะไรคะ กล้องในชีวิตนะตอนนี้มีเยอะมากทุกคน ถ้าเกิดทุกคนดูกล้องอันนี้อยู่ อันนี้จะเป็น อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ อันนั้นซื้อเลนส์วายมาที่มันเป็น สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มันก็จะกว้างแบบนี้เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เห็นภาพละมุนละมุนและเบลอหลังเยอะๆ อันนั้นคือตัวนี้ อันนี้คือตัวพี่ใหญ่อันนี้นะคะ อันนี้เป็น Canon แปดสิบ ดี เลนส์เป็น Sigma เอฟ หนึ่งจุดสี่ มันเลยแบบละลายได้เยอะขนาดนั้นเนาะ แล้วก็เราก็ซื้อเลนส์อะไรต่างๆมาเปลี่ยนอีกเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ในการถ่ายทำค่อนข้างเยอะนิดนึง แล้วก็แล้วแต่ว่าเราอยากได้ภาพ mood and tone ในคลิปนี้เป็นแบบไหน อันนี้เป็นสบายๆเนาะ ก็เลยเลือกแบบเลนส์วายให้เห็นฉากเยอะๆ ให้แบบเห็นหน้ากันแบบได้ยาวๆหน่อย พี่อยากทำอะไรนอกจากยูทูบเบอร์ครับ ก็ถ้าเกิดพี่ไม่ได้ทำ YouTube นะ พี่ก็คิดว่าน่าจะไปทำคอนเทนต์ออนไลน์แบบเป็น creator content ออนไลน์แบบว่าอย่างตอนนี้ที่พี่ทำใน Facebook อ่ะ มันจะเป็นเกี่ยวกับการแชร์เรื่องที่เราสนใจทำเป็นคอนเทนต์ออนไลน์เอามาแชร์เนาะ อย่างเงี้ยคือแบบรู้สึก happy มากเลยนะที่ได้ทำ หรือบางทีไม่แน่ว่าอาจจะไปแบบรับจ้างตัดต่อก็ได้ เพราะว่าจริงๆก็เป็นคนชอบตัดต่อในระดับหนึ่งนะคะ แบบไปรับงานมาตัดอะไรเงี้ย น่าจะ happy เหมือนกัน คงอยู่ในพวกเกี่ยวกับคอนเทนต์เกี่ยวกับการทำอะไรออนไลน์มากกว่าพี่ว่าถ้าพี่ไม่ได้ทำ YouTube นะ แนวเพลงที่พี่นัทชอบนะคะ หลายๆคนต้องคิดแน่ๆว่าพี่อะชอบฟังเพลงแนว loft ใช่ไหม ที่มันฟังสบายๆ เอาไว้อ่านหนังสือเป็นแจ๊สนิดๆอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆมันก็ใช่ค่ะทุกคน แต่ว่ามีอีกแนวเพลงที่พี่ชอบมากและฟังบ่อยพอๆกันแต่หลายคนอาจจะไม่รู้ อย่างตอนนี้พี่ชอบอยู่สองเพลงก็คือ Toosie Slide กับอีกเพลงหนึ่งก็คือ Blueberry Faygo คือแบบชอบมาก มันจะออกเป็นแนวฮิปฮอปเป็น beat หนักๆสนุกๆอะไรเงี้ย อันนี้ไม่สามารถฟังเพลงเต็มได้นะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เนาะ รู้เปล่าว่าเราเป็นคนชอบฟังเพลงฮิปฮอปแบบ beat หนักๆอะ เพราะว่าแบบตอนขับรถตอนคืนอย่างเงี้ยมันสนุกเนาะ มันจะทำให้ไม่ง่วง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไปฟังไว้ตอนออกกำลังกาย ออกกำลังกายสนุกมาก มันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ชอบฟังเพลงแนวนี้เหมือนกันนะคะ เนี่ยอยากทำแบรนด์ของตัวเองไหม หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ว่าตอนนี้นะก็มีแบรนด์ของตัวเองแล้ว ก็คือแบรนด์ The Butter and Scott นั่นเอง นี่นะคะ เดี๋ยวจะขึ้น contact ไว้ด้านล่างนะคะ ก็คือเป็นร้านของนัทเองที่เอาไว้ขายของกระจุกกระจิกเครื่องเขียนต่างๆที่เราออกแบบเองนะคะ ซึ่งถ้าเกิดทุกคนเปิดไปดูตอนนี้มันจะเป็นสินค้าล็อตแรกนะคะ ที่ขายหมดไปแล้วต้องขอขอบพระคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะน้องตุ้มของเราจะได้ออกคอลเลกชันใหม่แล้วในเร็ววันนี้อยากจะบอกเลยว่ามันน่ารักมากนะคะ อยากจะให้ติดตามกันเนาะ ก็คือร้าน The Butter and Scott นั่นเอง พี่นัทเคย sensitive กับสิ่งไหนมากที่สุดเหรอคะ แบบพูดปุ๊บน้ำตาไหลปั๊บ ไม่ตอบก็ได้ เรื่อง sensitive ในชีวิตคนเราอ่ะ มันจะมีไม่เหมือนกัน ซึ่งของพี่อ่ะ ถ้าเป็นเรื่องที่ sensitive นะ คือเรื่องครอบครัว เรื่องพ่อกับแม่ จะ sensitive แบบ มากทุกคน แค่พูดมาก็น้ำตาจะไหล <laughs> เรารู้เลยว่าเรา sensitive เรื่องนี้มาก เพราะว่าไปดูซีรีส์ใน Netflix ชื่อเรื่องว่า Hi Bye Mama มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว เกี่ยวกับความรักของแม่ เกี่ยวกับลูกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะแล้วพอดูแบบน้ำตาฉันจะหมดตัวเธอเอ้ย ฉันร้องไห้แบบเหมือนคนบ้า ฉันร้องอยู่นั่นอะคือดูกี่ อี พี ก็ร้องทุก อี พี เปิดมาแค่สิบนาทีฉันก็ร้องไห้แล้ว คือแบบ sensitive มากเรื่องครอบครัวเรื่องพ่อกับแม่จริงๆ มีพี่น้องกี่คน พี่น้องอายุเท่าไหร่ คือถ้ารวมนัดแล้วก็คือมีกันอยู่สองคนนะคะ เป็นนัดเป็นพี่คนโต แล้วก็มีน้องสาวคนเล็กก็คือแพรวา นั่นเอง ห่างกันสี่ปี ตอนนี้นัดอยู่ปีสี่แพรวาก็คืออยู่ปีหนึ่ง นัทรู้สึกว่ามันก็เป็นช่วงที่ มันเป็นช่วงอายุที่คุยกันรู้เรื่องนะคะ ไม่ค่อยทะเลาะกันเท่าไหร่ เหมือนแบบด้วยความที่เราห่างกันสี่ปี ทำให้เรารู้สึกว่าเราโตกว่าน้องในระดับหนึ่ง ทำให้แบบเราไม่ค่อยทะเลาะกันอะเออ เราคุยกันเป็นเพื่อนแบบคุยกันมากกว่าแบบไม่ค่อยตีกันเท่าไหร่ โอ้ยคำถามนี้ถามว่าพี่นัทมีแฟนหรือยังคะ ฉันเสียอาการโดยทันที หลายๆคนอาจจะไม่รู้หรือหลายๆคนอาจจะเพิ่งรู้ก็ได้นะคะ มีแฟนแล้วนะคะ จริงๆก็ไม่ต้องเขินแล้วล่ะ เพราะว่าก็คบกันมานานแล้วนะคะ ก็สองปีละ ขอไม่แปะรูปแล้วกัน ถ้าเกิดใครอยากเห็นก็ไปดูใน Instagram ได้นะคะ ทุกคน แล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งมาว่าพี่รู้จักกับแฟนเจอกันได้ยังไง พี่เจอเขาตั้งแต่ม.ปลายแล้วค่ะ รู้จักกันตั้งแต่ม.ปลาย เพราะว่าเรียนอยู่ที่โรงเรียนเดียวกัน อืม แต่ว่าตอนเรียนมหาลัยอยู่คนละมหาลัย นั่นแหละต่อไปพี่นัทเรียนมัธยมที่ไหนคะ นัทเรียนมัธยมที่โรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ ก็คืออยู่ที่บางแสนนั่นเองเนาะ เพราะว่านัทก็อยู่บ้านอยู่ชลบุรีก็เลยไปเรียนตรงนั้นนะคะ อยากรู้ว่าพี่นัทเตรียมตัวเข้าวารสารมทยังไงคะ หนูอยากเข้ามากเลยแต่เรียนสายวิทย์คณิต เหมือนพี่เลย <laughs> พี่เรียนสายวิทย์คณิตนะคะ คือพี่ลง on demand อาจารย์อุ The Brain ลงทุกอย่างที่เป็นวิทยาศาสตร์ หมดค่าคอร์สไปเป็นหมื่นๆ แต่ไม่ได้ใช้ทุกคน เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าเด็กมหกอ่ะต้องรู้ได้แล้วว่าตัวเองอ่ะอยากเรียนคณะอะไรเนาะต้องแบบพยายามเค้นความชอบตัวเองออกมาให้ได้นะตอนนั้นแล้วว่าเราจะเข้าคณะอะไร แล้วก็มาดูกันว่าอะไรที่จำเป็นและอะไรที่ไม่จำเป็น ดูไปเลยว่าเขาต้องใช้คะแนนอะไรบ้าง เราโฟกัสสิ่งที่เราจะใช้ยื่นพอ อย่างตอนนั้นน่ะของนัดอะมันน่าจะเป็นคะแนนยื่น แกดอย่างเดียวที่นัดสามารถยื่นได้ ก็เลยกลายเป็นว่านัดไปลุย แกดลุยภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลยนะคะ มันก็เลยแบบมีคะแนนไปยื่นได้พวกวิทยาศาสตร์ พวกโอเน็ตสังคมไทยอะไรเงี้ย เราไม่ได้ตั้งใจเท่า แกดเลยนะ เราตั้งใจ แกดมากๆ เพราะเรารู้ว่ามันเป็นคะแนนที่ใหญ่ที่สุดที่จะเอาไปยื่นได้อะ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวที่ดีที่สุดก็คือต้องรู้ว่าอะไรจำเป็นและอะไรไม่จำเป็น ให้ไปโฟกัสในสิ่งที่จำเป็น ชีวิตมหาลัยเป็นยังไงบ้างครับ เป็นคำถามที่เยอะมากว่าชีวิตมหาลัยเป็นยังไงบ้างทุกคน บอกเลยว่าชีวิตมหาลัยนะคะ เป็นชีวิตที่สนุกครบรสมากมากๆ <laughs> แล้วก็การบริหารเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญ มันสบายกว่าเรียนโรงเรียน เพราะว่าเราสามารถจัดตารางเรียนเองได้ บางทีก็เรียนครึ่งวัน อาทิตย์นึงแค่เรียน สองสาม วันอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องของการจัดเวลาที่เราจัดเอง และบริหารเอง เพราะฉะนั้นชีวิตมหาลัยเป็นเรื่องของการดูแลตัวเองที่ดี คุณจะต้องบริหารตัวเองให้ได้ ดูแลตัวเองให้ได้ แล้วทุกอย่างมันก็จะ flow ไปทำให้เราโตขึ้น มันก็จะฝึกเราหลายๆด้านนะคะ แล้วก็เป็นชีวิตวัยเรียนที่ได้เรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้ทุกคนได้เรียนในคณะที่ตัวเองสนใจแล้วก็ชอบจริงๆนะคะ เพราะว่าเวลาเรียนจะสนุกมาก อยากให้รีวิวคณะวารสารหน่อยครับ พอนัดเรียนคณะวารสารศาสตร์นะคะ ทุกคน อืม ก็คือข้างในคณะวารสารนะมันก็จะมีเอกหลายเอกมากเนาะ อย่างเช่นเอกโฆษณา วิทยุโทรทัศน์ เอกฟิล์ม บริหารสื่อ สิ่งพิมพ์ ประชาสัมพันธ์ก็มี คือมันมีเยอะมาก แล้วก็อย่างนั้นเนี่ยนัทถือว่านัทเป็นเอกโฆษณา เป็นเด็กโฆษณานะคะ ด้วยความที่เป็นคณะวารสารนะ คณะวารสารไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งพิมพ์นะคะ ทุกคน มันแค่เป็นชื่อโดยรวมเฉยๆ ปกติมันจะเป็นแบบ เขาอาจจะเรียกว่านิเทศใช่ไหม แต่ว่าของเราเรียกคณะวารสารนะคะ แต่การเรียนคือหลากหลาย ไม่ใช่แค่สิ่งพิมพ์อย่างเดียว มันเป็นคณะสายศิลป์คณะหนึ่งเลย ต้องเล่าพื้นฐานก่อน มันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสื่อค่ะทุกคน ตามชื่อเลยว่ามีโฆษณา วิทยุอะไรต่างๆนี่ใช่ไหม อย่างของเราได้เรียนโฆษณา มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเป็นการคิดหาไอเดียในการโฆษณาค่ะ ตรงตัวเลย ทำโปสเตอร์ดีไหม ทำโฆษณาดีไหม เอาโฆษณาไปลงในไหนดี ไอ จี ดีไหม Facebook ดีไหม ทีวีดีไหม อะไรเงี้ยค่ะ มันจะเป็นเรื่องของการวางแผน เป็นเรื่องของไอเดียมากกว่า ประมาณนั้น ขอบอกเลยว่าสนุกมากนะคะ เชิญชวนค่ะ เชิญชวน <laughs> ใครสนใจนะคะ ลองมา Open House ดูเนาะ มีหลายอย่าง อย่างเพื่อนนะที่เรียนแบบวิทยุโทรทัศน์อย่างเงี้ย ก็ได้เขียนสคริปต์รายการเอง ได้คิดรายการขึ้นมาเอง รายการทีวีอะทุกคน หรือว่ารายการออนไลน์อะไรต่างๆนะคะ มันก็อืมเป็นสีสันที่น่ารักดี หรือว่าอย่างเอกฟิล์มเงี้ยก็คือให้ทำหนังเอง เรียนปีไหนเหนื่อยที่สุดคะบอกเลยว่าปีที่เหนื่อยที่สุดของการเรียนในในคณะนั้นนะ แล้วก็ส่วนตัวนัทเอง นัทรู้สึกว่ามันคือปีสาม เป็นปีที่แบบฉันเกือบเลิกทำ YouTube อะทุกคน มันเป็นปีที่เหนื่อยมากเลยนะ โปรเจกต์ติดกันทุกอาทิตย์ มี present งานเกือบทุกวัน ส่งงานเกือบทุกวัน ทำสไลด์ presentation แทบไม่ทัน เพราะว่ามันมี present ทุกวัน เป็นปีที่เหนื่อยมากจริงๆ ได้นอนแค่แบบสามชั่วโมงติดกันหลายๆวัน เพราะต้องเตรียม present โปรเจกต์ คือแบบ ทุกคนจะตาค้ำมากช่วงนั้นนะแต่เราก็ผ่านมาได้แล้วนะคะทุกคน เยี่ยม เมื่อไหร่พี่นัทจะรับปริญญาคะ เรื่องรับปริญญานะคะทุกคน น่าจะปีหน้าแหละ คิดว่าน่าจะปีหน้านะคะ เนี่ยทุกคนเราอ่ะเรียนมาด้วยกัน อ่านหนังสือมาด้วยกัน สอบมาด้วยกัน เพราะฉะนั้นถ้ารับปริญญาแล้ว อย่าลืมมางานนะคะ เชิญชวนเป็นการชวนด้วยกันล่วงหน้าเนาะ แต่ว่าเมื่อไหร่นี้ยังไม่รู้ เดี๋ยวรอกำหนดการอีกทีหนึ่งนะคะ พี่นัทจะเรียนต่อโทที่ไหนคะ เรื่องเรียนต่อโทนะคะ ทุกคนตอนนี้คือสมัครไปแล้ว ก็คือนิเทศที่จุฬานะคะ เป็นสาขาการสื่อสารแบบบูรณาการ ก็คือสมัครสาขานี้ไป เป้าหมายของพี่นัทในอีกห้าปีต่อจากนี้คืออะไร ตอนนี้พี่อายุปีนี้พี่ยี่สิบสี่แล้ว ถ้าเกิดอีกห้าปีก็คือยี่สิบเก้าเนาะ โอ้ เกือบสามสิบแล้วนะ ก็คือพี่จะต้องมีการงานที่มั่นคงแล้วล่ะ ใน ในจุดๆนั้นว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจเองหรือว่าการไปทำงานประจำก็ตาม อืม พี่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าพี่จะได้ทำงานแบบไหน นะคะ เดี๋ยวต้องดูก่อน ซึ่งงานต้องมั่นคงแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากทำให้ได้ก็คือต้องรู้ให้ได้ว่าตัวเองอ่ะจะอยู่จังหวัดอะไร แบบจะอยู่กรุงเทพจะอยู่ชลบุรีหรือว่าจะอะไรยังไง เพราะว่าช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงที่เราควรจะต้องมีบ้านแล้วล่ะ พี่คิดว่านะ มันน่าจะเป็นเรื่องใหญ่มากนะ ตอนนั้นที่แบบจะซื้อบ้านซื้ออะไร เพราะฉะนั้นต้องรู้ให้ได้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน ทำงานที่ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ มันน่าจะต้องชัดเจนตรงนั้นแล้วล่ะ อยากทำบ้านมากเลยทุกคน เราคงมีความสุขมากในการได้แต่งบ้านทั้งบ้านอ่ะ อืม พี่นัทจะต่อเอกไหมคะ พอค่ะ ไม่แล้ว <laughs> เรียนแค่ปอโทพอค่ะ ปอเอกคงไม่ไปแล้ว นี่แหละค่ะทุกคน นี่ก็เลยจะกลายเป็น Q and A ทั้งหมดที่วันนี้นั้นรวบรวมมาให้ทุกคนนะคะ ก็หวังว่ามันจะได้ตอบคำถามหลายๆคนที่สงสัยต่างๆนะคะ ถ้าเกิดใครยังสงสัยอะไรหรืออยากให้ทำ Q and A อันต่อไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ด้านล่างได้นะคะ เดี๋ยวจะรวบรวมคำถามแล้วก็เอาไปตอบใน อี พี ถัดไปละกันที่เป็น Q and A เนาะ หวังว่าวันนี้จะฟังกันเพลินๆนะคะ แล้วก็เตรียมตัวในการเปิดเทอมอะไรต่างๆไว้ด้วย รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน ไปก่อนนะจ้า บ๊ายบาย